ดีต้อนรับนะคะ ทุกๆคนน้องนางขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะน้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่เพื่อนๆคอยให้กำลังใจน้องนางที่น้องนางทำคลิปออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำคำชมนะคะน้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะถ้าสิ่งไหนไม่ดีน้องนางก็จะไปปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ไม่ว่าจะเป็นให้ค่าขนมนมเนยค่ากาแฟนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์เข้ามาได้ที่ วี ไอ สองหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะคะน้องนางยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยนะคะค่าครูตามกำลังทรัพย์ค่ะและติดตามน้องนางได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะน้องนางขอประชาสัมพันธ์ช่องทาง TikTok นะคะน้องนางไลฟ์สดทุกวันนะคะหกโมงเย็นนะคะถึงสามทุ่มนะคะแต่ตอนนี้นะคะน้องนางมีการวางแผนว่าน้องนางจะไลฟ์สองช่วงนะคะอาจจะเป็นตอนกลางวันนะคะเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยน้องนางก็การันตีไม่ได้นะคะว่าจะไลฟ์ช่วงไหนถ้างานเสร็จนะคะงานประจำเสร็จตอนไหนน้องนางก็จะไลฟ์ตอนนั้นน้องนางมีการวางแผนว่าจะจะไลฟ์สองตอนสองช่วงนะคะตอนเย็นเนี่ยไลฟ์ประจำอยู่แล้วนะคะถ้าตอนกลางวันเนี่ยนะคะวันไหนที่ว่างหรือว่าเสร็จงานไวน้องนางก็จะไลฟ์นะคะน้องนางอยากจะไลฟ์สองช่วงนะคะให้เพื่อนๆนะคะได้เข้ามานะคะถามนะคะอยากจะตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าไลฟ์ช่วงเดียวเนี่ยก็ตอบคำถามไม่หมดนะคะก็เห็นใจกันทุกคนนะคะที่พิมพ์คำถามเข้ามาถามน้องนางนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะดูดวงฟรีนะคะกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้น้องนางนะคะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ส่งของขวัญให้น้องนางก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะเอาล่ะค่ะที่ทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะเป็นเพราะว่าเราทุกคนมีบุญสัมพันธ์กันค่ะเราถึงได้โคจรมาพบกันวันนี้นะคะน้องนางจะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่องสรุปนะคะผู้คนทั้งหลายนะคะที่เข้ามาหาคุณเนี่ยมาทำความรู้จักกับคุณมาตีสนิทกับคุณนะคะในช่วงเวลานี้ตอนนี้นะคะมีคนเขาหวังดีกับคุณจริงๆหรือไม่นะคะมันมีคนนะคะเขาหวังดีกับคุณไหมหรือว่าเขานะคะคิดที่อยากจะมาทำร้ายทำลายคุณหรือว่าอยากจะมาเอาผลประโยชน์จากคุณเท่านั้นนะคะวันนี้เราจะมารับชมรับฟังคำทำนายกันค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยนะคะเพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวมก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทางฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทางแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังในการดูดวงนะคะการดูดวงเราต้องอยู่เหนือดวงน้องนางไม่แนะนำให้งมงายนะคะเพื่อนๆเราดูนะคะเราก็เอาไปคิดพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะถ้ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีนะคะดูแล้วเราเอาไปพิจารณาเอาไปดูว่ามันจริงไหมมันตรงไหมมันใช่ไหมเราควรที่จะทำแบบนี้ไหมนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะและน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นประโยชน์เป็นแสงสว่างเป็นแนวคิดแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูพลังงานจากหมายเลขกันก่อนว่าเพื่อนๆจะได้หมายเลขอะไรแล้วก็จะมีชาววันอะไรมาดูค่ะว่าเลขนำโชคของเพื่อนๆวันนี้จะเป็นหมายเลขอะไรนะคะจะใช่จะตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะคุณได้หมายเลขสองหมายเลขแปดหมายเลขสี่นะคะอืมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ทางวาจาเสน่ห์หมดเลยในตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะคนไม่น่าละตรงกับหัวข้อเลยนะคะมีคนอยากจะเข้ามาตีสนิทกับคุณนะคะถึงมีคนอยากจะมารู้จักกับคุณคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นี่เองคุณได้หมายเลขสองหมายเลขแปดหมายเลขสี่หมายเลขสองหมายเลขเจ็ดนะคะตัวคุณนะคะเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์วันพุธนะคะแล้วก็วันเสาร์ค่ะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะใครมองเนี่ยเขาใครเห็นคุณเนี่ยเขาประทับใจเลยเห็นคุณครั้งแรกเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนชราหรือว่าเพศตรงข้ามนะคะคุณน่ะมีเสน่ห์ดึงดูดทุกเพศทุกวัยเลยนะคะมีหน้าล่ะนะคะคนเขาถึงอยากจะมารู้จักอยากจะมาตีสนิทกับคุณนะคะคุณมีเสน่ห์นี่เองนะคะคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนสวยหรือว่าอาจจะสวยไม่มากแต่ว่าดูแล้วทรงเสน่ห์นะคะน่ามองดูแล้วน่าหลงไหลนะคะไม่ใช่เฉพาะแบบไม่ใช่ว่าชู้สาวนะคะทุกเพศทุกวัยนะคะและตุ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางคำพูดด้วยมีหน้าล่ะเป็นคนจิตใจดี มีความเมตตาพูดจาดีพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนมีวาทศิลป์ที่ดีเนี่ย เห็นไหม น้องนางไม่แปลกใจเลยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดจาดีอ่อนน้อมถ่อมตนมีวาทศิลป์ที่ดีนี่เองรู้จักกาลเทศะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ดีนะคะอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็เป็นคนที่ พูดจานะคะ พูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ด้วยตัวคุณนะคะ พูดจาอ่อนหวานนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ นอบน้อมนะคะแล้วก็ พูดเยียวยารักษาจิตใจคนได้ด้วยให้กำลังใจคนอื่นนี่ดีนะคะโดยเฉพาะคนที่เขามีปัญหาคนที่เขามีความทุกข์ มีหน้าล่ะค่ะมันถึงมีคนเนี่ยอยากจะเข้ามาหาคุณในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เขามีปัญหามีความทุกข์หาทางออกไม่ได้นะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นนะคะพวกเขาเนี่ยมีปัญหากันเกลียดกันนะคะทะเลาะกันคุณก็สามารถพูดนะคะ โน้มน้าวจิตใจเขาให้มารักให้มาสามัคคีกันได้เนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งรอบด้านคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจาทางคำพูดนะคะ แล้วคุณก็จะเขาเรียกว่าตัวคุณจะมีเงินมีทองจากคำพูดของคุณนี่แหละค่ะ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปลงหน้าหน้าทองหรือว่าไม่ต้องไปลงแบบว่าสาริกาลิ้นทองอะไรเลยนะ คุณนะมี มีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะคะเสน่ห์ของคุณเนี่ย มีเสน่ห์ทั้งกายมีเสน่ห์ทั้งวาจาอีกนะคะมีเสน่ห์หมดทั้งตัวเลยตัวคุณนะอ่า ใครมองมาเนี่ยนะคะ แบบว่าคุณจะเป็นคนที่ดูดีนะคะดูดีมีเสน่ห์มีออร่านะคะเปล่งประกายถึงแม้ว่าคุณเนี่ย จะไม่ได้สวยเหมือนอย่างดารานะคะ คุณน่ะสวยแบบธรรมชาติแต่ว่าคุณน่ะ มีเสน่ห์ในตัวของคุณนะคะ เดินไปเนี่ยแสงออร่าเปล่งประกายนะคะใครเห็นเนี่ยใครก็ต้องมองนะคะ เพราะว่า มันเหมือนมีมันเหมือนว่ามี มีจุดเด่นในตัวคุณนะคะ พอเขาได้มาพูดมาคุยกับคุณเนี่ยนะคะ เขายิ่งชอบคุณเขายิ่งหลงรักคุณนะคะ เขายิ่งอยากจะ มาอยู่กับคุณมาตีสนิทกับคุณนะคะอันดับแรกคุณเดินไปเนี่ย น่ามองนะคะ เขาเห็นเนี่ยสะดุดตาเลย พอคนเรานะคะ คนนี้ทำไมน่ามองจังเขาก็อยากจะรู้จักคุณเขาก็เดินเข้ามาหาคุณนะคะ พอได้ยินคุณพูดโน่นพูดนี่อ้าวอะไร ฉันมีปัญหาอยู่แล้วเอาเลยเข้าทางฉันเลยนะคะประมาณเนี้ยนะคะ และตัวคุณก็ยังเป็นคนที่มีพลังงานบวกเป็นคนเขาเรียกว่าคิดดีคิดบวกนะคะ ไม่รัดเปรียบใครนะคะ มีพลังงานบวกในตัวนะคะ ใครเห็นใครก็อยากอยู่ใกล้ใครเห็นใครก็อยากจะรู้จัก แต่ตัวคุณเนี่ยนะคะชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะเกิดมาเป็นคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ ผ่านอะไรมามากมายต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคมาตั้งแต่เล็กนะคะ ชีวิตของคุณไม่ได้สบายเลยนะคะ มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาโดยตลอด ตั้งแต่ คุณจำความได้นะคะชีวิตของคุณนะไม่ได้ง่ายเลยนะคะแต่คุณก็ไม่ย่อท้อนะคุณเป็นคนที่มีความพยายามต่อสู้ดิ้นรนมาด้วยตัวเองโดยตลอดเขาเรียกว่าหนักเอาเบาสู้ขยันทำงานแล้วก็เป็นคนที่ ไม่เกียจไม่เกียจคร้านด้วยนะคะคุณขยัน มีความพยายามสูง นะคะมีความพยายาม มีความเพียรอ่า ไม่ย่อท้ออดทนอดกลั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอผู้คนรอบข้างรอบกายหรือว่าเจอแรงเสียดทานนะคะ คนเขาพูดอะไรให้คุณก็โนสนโนแคร์นะคะ คุณมีความพยายามมากๆนะคะเก่งฉลาดรอบรู้ด้วยตัวคุณนะคะ มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดมีปฏิภาณที่ไหวพริบพริบที่ดีมีความเป็นผู้นำนะคะมีความเป็นผู้นำมีความเป็นแม่นะคะมีพลังงานมีพลังงานความอบอุ่นมีพลังงานความปกป้องไม่น่าล่ะถึงมีคนอยากจะเข้ามาหาคุณ นะคะ เขาเข้ามาหาคุณแล้วเขาสบายนะคะเขาอบอุ่น เหมือนว่าเขาปลอดภัยนะคะ คุณนะมีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นได้ด้วย ถ้ามีครอบครัวแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก แล้วก็ ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับสามีนะคะ และตัวคุณเนี่ย นะคะ ยังเป็นคนที่ยอมเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ ตัวเองยังไงก็ช่าง ขอให้ เอาเรื่องคนอื่นมาก่อนนะคะตัวคุณ จะเป็นคนแบบนี้นะคะ ตัวคุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณนะคะ จะร่ำรวยนะคะด้วยตัวของคุณเอง ตัวคุณเป็นคนที่ไม่พึ่งพาอาศัยใครนะคะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยตัวเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองอาชีพของตัวเองนะคะ ตัวคุณนะ แต่ว่านะคะคุณอย่าให้ใครยืมตังค์นะถ้ายืมตังค์แล้วคุณจะไม่ได้คืนนะคะ แล้วก็อย่าไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครเด็ดขาด โดยเฉพาะคนใกล้ตัวแต่ว่าถ้ามันมีความจำเป็นนะคะจริงๆ คุณก็ต้องทำสัญญานะคะ คุณอย่าไว้ใจใครง่ายๆ คนใกล้ตัวนั่นแหละสำคัญคนคุณนะเป็นคนที่ขี้สงสารคน แต่คุณก็ดูคนออกนะว่าคนนั้นเข้ามาดีหรือมาร้าย คุณก็ต้องทำสัญญาโดยเฉพาะคนรอบข้างรอบกายคุณนั่นแหละคนที่คุณรักนั่นแหละนะคะญาติพี่น้องคุณนั่นแหละนะคะคุณต้องดูให้ดีๆทำสัญญาไปเลย นะคะอย่า อย่าเพิกเฉยอย่างง่ายนะคะ เขาจะใช้ความขี้สงสารของคุณนั่นแหละ นะคะ อย่าใจอ่อนนะคะเราอะผ่านอะไรมามากแล้วนะคะอาชีพที่เหมาะกับคุณนะคะน้องนางลืมบอกไปเกี่ยวแก่กับคำพูดค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะเป็นพ่อหมอแม่หมอได้เป็นพ่อค้าแม่ขายได้นะคะพ่อค้าแม่ค่ะ พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์เนี่ยดีนะคะคุณจะมีชื่อเสียงจะมีคนรู้จักคุณเร็วมันจะไปไวนะคะสื่อสารสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับสื่อเนี่ยจะไปเร็วนะคะ เอาละค่ะ มาดูพลังงานณปัจจุบันของเพื่อนๆในวันนี้นะคะสักสามใบค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในเวลานี้ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้าเนาะ ตอนนี้คิดนะคะเก้าไม้เท้าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ไพ่ แปด แปดถ้วยเหรอคะ แปดถ้วยค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ให้แปดถ้วยแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะในเวลานี้นะคะ ตัวคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะคุณมีความคิด คุณคุณคิดคุณกังวล คุณคิดที่จะเปลี่ยนงานหรือเปล่าคะในเวลาเนี้ยอ่ามีความคิดกังวลนะคะมีความยากลำบากใจนะคะในเวลาเนี้ยอาจจะเกี่ยวกับงานของคุณเนี่ยแหละ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะเนี่ยถ้างานเก่าของคุณนะคะ มันงานเก่าของคุณเนี่ย คุณอาจจะได้รับ แบบรักภาระทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวคุณก็เลยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนคุณเปลี่ยนเลยนะคะ เนี่ยคุณเปลี่ยนไปเลย ออกเลยนะคะเปลี่ยนเลยถ้าคุณเปลี่ยนอ่ะคุณจะได้งานใหม่ที่ดีเนี่ยเห็นไหม คุณไปเลยคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบสักทีเต็มที่เลยนะคะเห็นไหม คุณจะได้ทำตามความฝันของคุณนะคะคุณจะได้ทำ เรียกว่าทำเต็มที่มีเวลาให้กับมันนะคะเห็นไหมคุณจะประสบความสำเร็จชีวิตของคุณนะคะ จะได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะมีแต่คนยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนงานคุณเปลี่ยนได้เลยในเวลานี้นะคะดีค่ะเห็นไหม และจากนี้ไปเนี่ยชีวิตคุณนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จจะมีคนในยื่นสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับคุณคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะถ้าคุณอยู่แต่ในที่เก่าที่เดิมนะคะ คุณจะไม่เห็นแบบว่าโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆที่คนอื่นเนี่ยเขาอยากหยิบยื่นให้คุณนะคะ ถ้าในเวลานี้คุณคิดนะคะที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะออกจากจุดเก่าจุดเดิมคุณไปเลยนะคะ หรือว่าคุณคิดทำอะไรในเวลานี้คุณไปเลยนะคะเนี่ยคุณเดินทางออกไปเลยคุณไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมอย่าคิดมากอย่ากังวลนะคะบางคนเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะคะเนี่ยไพ่เก้าดาบไพ่ใต้สำรับอย่าคิดมากอย่ากังวล ไปเลยทำเลยนะคะ ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยเห็นไหม ผู้คนเขาพร้อมที่จะยื่นสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับคุณอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ ไปเลยนะคะอย่าคิดมากอย่ากังวลไปเลยนะคะทำเลยถ้าคิดอยากจะออกจากงานก็ออกเลยถ้าคุณคิดว่า คุณคิดจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างในเวลาเนี้ยนะคะ คุณลงมือทำเลยอย่าคิดมากอย่ากังวลนะคะทำเลยคุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นไหม ผู้คนรอบข้างรอบกายเขารอที่จะยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณเนี่ยจะมีคนสนับสนุนคุณเนี่ย นะคะไปเลยนะคะโอเคนะคะมาดูนะคะว่า สรุปนะคะผู้คนทั้งหลายนะคะ ที่เขา มาตีสนิทคุณมารู้จักคุณในช่วงเวลานี้นะคะที่เขาเข้าหาคุณเนี่ย มีคนที่ดีมีคนที่หวังดีแล้วก็จริงใจกับคุณไหมมาดูนะคะว่ามีคนที่ดีแล้วก็จริงใจกับคุณไหมหรือว่า เขามาหาผลประโยชน์ของกับคุณอย่างเดียว ค่ะ โอเคค่ะ มาดูนะคะว่า คนทั้งหลายที่เข้ามาตีสนิทคุณเนี่ยตอนนี้นะคะเขาหวังดีกับคุณไหมหรือว่าเขาจะได้ผลประโยชน์กับคุณอย่างเดียว มันก็มีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีมีมันก็ทั้งมีทั้งคนที่แบบว่า ส่วนมากเนี่ย เขาอยากให้คุณช่วยเหลือนะคะนี่เห็นไหมตัวคุณเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตาเป็นคนใจบุญสุนทานมีความเป็นผู้ให้เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเขารู้นะคะว่าคุณเป็นคนใจบุญสุนทานเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเขาก็เลยเข้ามาอยากให้คุณช่วยเหลือเขามีส่วนมากจะเป็นคนที่มีปัญหานะคะเนี่ยตัวคุณอย่าลืมนะคะตัวคุณยิ่งให้ยิ่งได้คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เนี่ยเป็นคนที่ผ่านอะไรมามากมายเป็นคนที่มีเซนส์ คุณอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะคะเนี่ย ไม่น่าล่ะนะคะ เป็นพ่อหมอแม่หมอเป็นคนที่คอยชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้ไม่น่าล่ะ น้องนางถึงเห็นคนเขาเข้ามาหาคุณเยอะ คุณเป็นคนเป็นคนหาทางออกให้กับพวกเขาได้เพราะว่าช่วงในในช่วงระยะเวลานี้นะคะมันจะมีคนมีปัญหาเยอะมากนะคะเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนคุณอาจจะทำอาชีพเกี่ยวแก่กับ การนำทางคนชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่น เป็นพ่อหมอแม่หมออย่างนี้ได้ guideline ไกด์นำทางอย่างนี้ได้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์อย่างนี้ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนเนี่ยเห็นไหม ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนไม่ดูถูกเหยียดหยามคนนะคะ ให้เกียรติคนอื่นนะคะ เนี่ยมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะ ไม่ อิจฉาริษยาใครไม่นินทาใครเนี่ยผู้คนเขาก็เลยอยากจะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณให้เขาด้วยความจริงใจนะคะ คุณเนี่ยไม่หวังผลตอบแทนใดๆให้ก็คือให้นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะเห็นไหมคนที่เขามีปัญหาหาทางออกไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมีปัญหาคิดมากกังวลนะคะเนี่ย มีปัญหาขัดแย้งกันสารพัดนะคะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะมีปัญหาเรื่องการงานมีปัญหาเรื่องความรักมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนี่ย บางคนก็ขัดแย้งกันนะคะหาทางออกไม่ได้นี่แหละค่ะ น้องนางก็เลยไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมถึงมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะเขาอยากจะมาให้ หรือว่าอยากจะมาให้คุณเนี่ยหาทางออกให้กับพวกเขาแก้ปัญหาให้กับพวกเขา มันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่หวังดีกับคุณนะคะคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการกุศลอาจจะช่วยแบบนี้นะคะ เขาก็เลยเข้ามาหาคุณ บางเนี่ยเห็นไหมคะบางคนเนี่ยเขาก็ให้การตอบแทนคุณดีนะเนี่ยเห็นไหม เขาก็ให้เขาก็ช่วยเหลือคุณด้วยนะคะไม่ใช่ว่า บางคนเนี่ยเขาจะมาให้คุณช่วยอย่างเดียวนะคะเขาก็ช่วยเหลือคุณด้วยเขาก็ตอบแทนคุณด้วยนะคะ เนี่ย คุณเนี่ยเป็นคนเป็นคนมีเหตุมีผลเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองเป็นคนที่มีเป้าหมายทำอะไรทำจริงนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นเนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เนี่ย เป็นคนจิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีจินตนาการด้วยนะคะเป็นคนที่คิดดีคิดบวกนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเนี่ยแหละค่ะ น้องนางก็เลยไม่แปลกใจนะคะว่า ทำไมถึงมีคนเนี่ยเข้ามาตีสนิทคุณอยากจะมารู้จักคุณมากในช่วงเวลานี้ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยนะคะเป็นคน เขาเรียกว่านะคะเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายเป็นคนที่ผ่านทุกสถานการณ์นะคะ ความขัดแย้งนะคะความสูญเสียความทุกข์ทรมานใจอะไรมาทุกรูปแบบนะคะ และแถมตัวคุณเนี่ยยังเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนด้วย นะคะ ไม่นินทาว่าร้ายใครนะคะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใครไม่แบ่งชั้นวรรณะ นะคะให้ก็คือให้ให้โดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทน ผู้คนรอบข้างรอบกายคุณเนี่ยที่เขามารู้จักมาตีสนิทคุณเนี่ยเขาก็เลยอยากจะเข้ามาหาคุณอยากจะมาให้คุณช่วยเหลือนะคะไม่ใช่ว่าเขามาหาผลประโยชน์อะไรกับคุณนะคะหรือว่าไม่หวังดี เขาก็มีประโยชน์นั่นแหละค่ะเขามาหาคุณเขาก็ได้รับสิ่งดีๆออกไปแต่คุณก็เต็มใจให้ใช่ไหมคะอ่าคุณก็เต็มใจให้ ไม่มีนะคะไม่มีใครนะคะที่จะไม่หวังดีกับคุณหรอกแต่ว่าเขามีปัญหานะคะ เขาก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ ในเวลาเนี้ยคุณโดดเด่นมากนะคะ ในเวลาเนี้ยนะคะเห็นไหม ตัวคุณในตอนนี้นะคะคุณประสบความสำเร็จแล้วในในชีวิตของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานหรือว่าในชีวิตของคุณนั่นแหละคุณประสบความสำเร็จแล้ว มีอำนาจมีบารมีเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับคนอื่นได้เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้คนอื่นเขาก็เลยเข้ามาหาคุณนะคะนี่เห็นไหมตอนนี้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังมากเป็นเดอะสตาร์เลยนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่น คนอื่นเนี่ยพึ่งพาอาศัยได้ นะคะ ตัวคุณเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จแค่นี้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จมากไปกว่านี้เห็นไหมสิ่งที่คุณพยายามทำมาด้วยความมุมานะอุตสาหะ มันประสบความสำเร็จแล้วนะคะไม่ใช่คุณจะประสบความสำเร็จ เขาเรียกว่า ไม่เฉพาะตัวคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จคนเดียวนะคะคุณยังสามารถช่วยเหลือผู้คนรอบข้างรอบกายคุณได้ด้วยนะคะเห็นไหมผู้คนทั้งหลายเนี่ย ที่เขามาหาคุณเนี่ยเขาจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ เขามา เขามีทางออก นะคะ คุณช่วยปลดล็อกนะคะ ปัญหาหรือว่าปมในใจของเขาได้นะคะ เนี่ยตัวคุณนะคะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะน้องนางยินดีด้วยนะคะสรุปนะคะผู้คนทั้งหลายที่เข้ามาตีสนิทคุณที่มารู้จักคุณที่อยากจะเข้ามาสนิทมารู้จักคุณในช่วงเวลานี้ทำไมมีคนเข้ามาหาคุณเยอะจังเลยก็เป็นเพราะว่านะคะ เขาเข้ามาหาคุณแล้วเขามีทางออก นะคะเขามีปัญหาเขาหาทางออกไม่ได้นะคะเขาไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครเขาก็เลยมาพึ่งพาอาศัยคุณนะคะ ตัวคุณนะคะยิ่งให้ยิ่งได้น้องนางยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะ น้องนางเป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูนะคะน้องนางจะมาสรุปให้นะคะ เห็นไหมเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ มาดูนะคะ มาดูว่าไพ่ออราเคิล อยากจะบอกอยาก อะไรกับคุณนะคะอยากจะบอกหรือว่าอยากจะเตือนอะไรกับคุณ ว่าในเวลานี้นะคะ ไหมคุณได้รับชัยชนะแล้วสิ่งที่คุณทำนะคะสิ่งที่คุณเลือกนะ่ะมันถูกต้องและก็เหมาะสมกับคุณแล้วคุณได้ไพ่ใบที่ยี่สิบแปด Victory ได้รับชัยชนะแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่หกนะคะ การเชื่อมต่อ นะคะ แล้วก็ไปที่เจ็ดนะคะ กัลยาณมิตรนะคะ ไพ่ใต้สำรับของคุณนะคะประตูสู่ความรักประตูสู่โรแมนติกนะคะ เอาละค่ะไพ่ออราเคิลอยากจะบอกว่า ตอนนี้นะคะคุณได้รับชัยชนะแล้ว สิ่งที่คุณพยายามทำมาคุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะมันไม่เสียเปล่า ทุกคนได้ประโยชน์นะคะจากคุณนะคะเนี่ยเห็นไหม คุณได้รับชัยชนะแล้ว น้องนางยินดีด้วยนะคะสิ่งที่คุณพยายามทำมาด้วยความมุมานะอุตสาหะ สิ่งที่คุณว่าคุณทำมานานแล้วนะคะเมื่อไหร่มันจะประสบความสำเร็จตอนนี้มันสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะเห็นไหมความพยายามของคุณนะคะความพยายามคือหนทางสู่ความสำเร็จแล้วคุณก็ทำได้จริงๆทางที่คุณเลือกเดินนะมันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับคุณด้วยได้ประโยชน์ทั้งตัวเองได้ประโยชน์ทั้งผู้อื่นนี่เห็นไหมคะและในเวลานี้นะคะตัวคุณเนี่ยยังเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เบื้องบนนะคะเนี่ยเห็นไหมและตัวคุณก็ไม่ต้องห่วงจากนี้ต่อไปนะคะคุณนะจะมีแต่คนเข้ามาจะมีแต่คนดีมีกัลยาณมิตรนะคะเข้ามานะคะจะมีทั้งจะมีแต่คนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณจะมีผู้คนเนี่ยนะคะกัลยาณมิตรหรือว่าผู้คนรอบข้างรอบกายเนี่ยเขาจะมาเขาเรียกว่าเขาจะเข้ามารุมรักคุณเขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะคุณน่ะช่วยเหลือเขานะคะเขาก็จะช่วยเหลือคุณตอบนะคะคนที่ไม่ดีเนี่ยจะถูกคัดออกนะคะคนที่ไม่ดีเนี่ยจะไม่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะเนี่ยจะมีแต่คนที่ดีๆคนที่เขามีปัญหาคนที่เขาไม่มีทางออกเขาอยากจะมาให้คุณช่วยเหลือนะคะจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณได้รับชัยชนะแล้วคุณนะคะหลังจากนี้ต่อไปนะคะถ้าคุณทำดีอยู่แล้วให้คุณทำดียิ่งขึ้นไปคุณจะประสบความสำเร็จมากไปกว่านี้นะคะคุณจะมีชื่อเสียงมากไปกว่านี้น้องนางยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดเพื่อนๆทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะแล้วก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะแล้วน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่ให้การ support น้องนางด้วยดีเสมอมานะคะให้ค่ากาแฟค่าขนมนมเนยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามน้องนางในทุกๆคลิปที่น้องนางทำคลิปออกมานะคะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์เข้ามาได้ที่ วี ไอ สองหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะคะน้องนางยินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องเลยนะคะค่าครูตามกำลังทรัพย์ค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามน้องนางได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนะคะช่องทาง TikTok ใครที่อยากจะดูดวงฟรีนะคะกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้น้องนางนะคะน้องนางไลฟ์สดทุกวันนะคะตอนเย็นหกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะเนี่ยน้องนางก็มีการวางแผนวางแผนไว้แล้วนะคะว่าจะไลฟ์เป็นสองช่วงนะคะช่วงตอนตอนตอนกลางวันนี่แหละค่ะตอนเช้านี่แหละค่ะแต่น้องนางก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นตอนไหนก็รอติดตามด้วยนะคะรอติดตามน้องนางด้วยนะคะแต่ว่าช่วงตอนเย็นเนี่ยน้องนางไลฟ์ทุกวันนะคะเข้ามา ให้กำลังใจน้องนางได้นะคะ เอาละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ